เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างนามบัตรด้วย Microsoft Word กันนะคะ สำหรับการสร้างนามบัตรด้วย Microsoft Word ก่อนที่เราจะทำนามบัตรได้นะคะ เราต้องรู้ก่อนว่า 1 นามบัตรที่เราจะทำขนาดเท่าไหร่นะคะ องค์ประกอบของนามบัตรมีอะไรบ้างที่เราจะใส่ลงไปในนามบัตร แล้วก็วิธีสร้างนามบัตร นะคะ เราจะสร้างด้วยวิธีการสร้างแบบไหน จะสร้างแบบตาราง หรือจะสร้างแบบกล่องข้อความนะคะ และต่อไปก็คือประโยชน์ของนามบัตรว่านามบัตรมีประโยชน์ยังไงนะคะ มาดูอย่างแรกเลย ขนาดของนามบัตรนะคะ ก่อนที่เราจะสร้างนามบัตรได้เราต้องรู้ก่อนว่านามบัตรที่เราจะสร้างขนาดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่านามบัตรส่วนใหญ่เราจะถูกเก็บไว้ในกระเป๋าตังค์ใช่ไหมคะ สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือ เราต้องสร้างมันให้มีขนาดเท่ากับบัตรประชาชน เพราะบัตรประชาชนจะสามารถเก็บไว้ในช่องของกระเป๋าตังค์ได้นะคะ ฉะนั้นวันนี้เราจะเอาขนาดของบัตรประชาชนมาเป็นเกณฑ์ในการวัดนะคะ ถ้าบัตรประชาชนส่วนใหญ่นะคะ ความกว้างของเขาจะกว้างอยู่ที่ 8.6 เซนติเมตรนะคะ ความสูงจะสูงอยู่ที่ 5.4 เซนติเมตรนะคะ ส่วนต่อไปที่เราต้องรู้นะคะ ก็คือองค์ประกอบของนามบัตร หมายความว่าอะไร หมายความว่าในนามบัตร1อันนะคะ ที่เราจะทำต้องมีอะไรบ้าง 1 ต้องมีชื่อของบุคคล 2 ต้องมีสถานที่ทำงาน 3 มีที่อยู่ 4 มีโลโก้ของที่ทำงาน 5 มีเบอร์โทรศัพท์ อีเมล ID Line Facebook เว็บไซต์ หรือช่องทางการติดต่ออื่นๆ อันเนี้ยนักเรียนจะใส่ทั้งหมดหรือไม่ใส่ทั้งหมดก็ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวของนักเรียนเอง เพราะว่านักเรียนอยากให้เขาติดต่อกับนักเรียนในช่องทางไหน นักเรียนก็ใส่ไว้นะคะ ต่อไปเราไป ดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ครูจะให้นักเรียนเปิด Word ขึ้นมานะคะ เปิด Word ขึ้นมาได้แล้ว นักเรียนทำการตั้งค่าหน้ากระดาษให้เขาก่อนนะคะ วิธีการตั้งค่าหน้ากระดาษ นักเรียนก็ไปที่เค้าโครงนะคะ แล้วก็เลือกขนาดของกระดาษ ขนาดของกระดาษนักเรียนให้เลือกเป็นขนาดกระดาษ A4 นะคะ นักเรียนก็เลือกขนาดออกมาเป็นขนาด A4 ระยะขอบกระดาษ ระยะขอบกระดาษให้นักเรียนเลือกหรือตั้งค่าให้มันแคบที่สุดค่ะ เพราะว่า มันจะมีพื้นที่ให้เราทำ นามบัตรได้เยอะค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำการแทรกตารางกันนะคะ ให้นักเรียนไปที่แทรกนะคะ แล้วมาที่ตาราง เลือกตาราง เมื่อกี้เหมือนที่ครูบอกไปแล้วก็คือว่าวิธีการสร้างนามบัตรด้วยวิธีการแทรกตาราง นามบัตรนักเรียนต้องรู้ขนาดก่อน ณ ตอนนี้เราได้ตารางออกมาแล้ว แต่เรายังไม่ได้ขนาด เท่ากับบัตรประชาชนที่เราคิดไว้ว่าเราจะทำนะคะ ฉะนั้นให้นักเรียนไป คลิกตรง คลุมตารางค่ะ แล้วก็ไปที่เค้าโครง เปลี่ยนขนาดของเขา ความสูงอยู่ที่ 5.4 เซน ความกว้างของเขาอยู่ที่ 8.6 เซนนะคะทำให้เขาอยู่ตรงกลางของกระดาษนะคะ ครูก็จะได้ตารางขึ้นมา 2 ช่อง ซึ่งเท่ากับนามบัตร 2 ใบนะคะ วิธีการต่อไป วันนี้เราจะสร้างนามบัตรด้วยแบบเดิมที่ครูทำไว้ใน PowerPoint เมื่อกี้นะคะ ก็คือแบบนี้นั่นเองนะคะ เราจะสร้างกันแบบง่ายๆแบบนี้นะคะ ไปทำกันค่ะ วิธีการแรกให้นักเรียนแทรกรูปร่าง แล้วก็เลือกรูปร่างของข้อความมา1อัน ครูเลือกรูปร่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ครูก็ทำการวาดเขาให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ในตัวแบบของครูสีตรงนี้จะเป็นสีฟ้า ครูก็ทำการเปลี่ยนเขาให้เป็นสีฟ้าก่อน เพราะครูบอกว่าครูจะทำให้มันเป็นแบบเดิมเท่าที่เราทำไว้นะคะ ที่ครูทำไว้เมื่อกี้ ครูก็ไปคลิก1ทีนะคะ แล้วไปที่รูปแบบเติมสีของเขาให้เป็นสีฟ้า ครูก็จะได้สีฟ้ามาแล้ว ถ้านักเรียนสังเกตดีๆนะคะ ในแบบเดิมของครูอะเส้นขอบตรงเนี้ยที่มันเป็นเส้นสีน้ำเงินอะมันจะไม่มี ฉะนั้นครูก็ขอเปลี่ยนให้ไม่มีเหมือนกับตัวอย่างนะคะ ครูก็ไปคลิกหนึ่งที่ ไปที่เส้นขอบรูป เลือกแบบไม่มีเส้น นักเรียนก็จะได้แบบเดียวกันกับที่ครูทำเมื่อกี้ ต่อไปนะคะ นักเรียนก็ทำการแทรกโลโก้ได้เลยนะคะ โลโก้ของครูอ่ะ ครูเก็บไปแล้วนะคะ ครูก็ไปที่แทรก รูปภาพ เลือกรูปภาพจากอุปกรณ์ แล้วก็หาโลโก้ที่ครูต้องการใส่ แล้วครูก็กดแทรก นักเรียนจะเห็นว่าตอนนี้โลโก้อ่ะมันใหญ่และมันก็ทำการยึดพื้นที่ทั้งหมดนะคะ นักเรียนต้องทำการปรับเขาให้อยู่ ปรับให้เขาอยู่ด้านหน้าของข้อความทั้งหมด เพราะนักเรียนจะสามารถลดหรือขยายหรือย้ายเขาไปอยู่ตรงไหนก็ได้ โดยที่ข้อความของนักเรียนไม่เคลื่อน วิธีการก็คือนักเรียนไปที่ตัดข้อความ นำมาไว้ข้างหน้าข้อความ แล้วทำการคลิกหนึ่งทีปรับขนาดของเขาให้เล็กลง หรือขนาดตามที่นักเรียนต้องการ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าตอนนี้โลโก้ของนักเรียนไปอยู่ตรงไหนก็ได้บนกระดาษแผ่นนี้นะคะ โดยที่ข้อความของนักเรียนไม่เคลื่อนด้วย แต่เขาจะปิดทับข้อความของนักเรียนไปเลย เห็นไหมคะ ฉะนั้นนักเรียนก็ปรับขนาดให้เขามีขนาดพอดีกับที่นักเรียนต้องการนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็หยิบมาวางไว้นะคะ แต่ครูตอนนี้ครูกำลังสังเกตได้ว่าไอ้กล่องข้อความที่มันเป็นสีฟ้าๆกล่องที่มันเป็นสีฟ้าๆมันใหญ่เกินไป ครูก็บีบมันลงไปนิดนึงนะคะ โอเค หลังจากนั้นครูก็เอาโลโก้ของครูไปวาง ครูก็จะได้แล้ว ได้มา2ส่วนแล้วนะคะ ต่อไปก็ใส่ข้อความ ข้อความแรกที่ครูจะใส่ ครูก็จะใส่สถานที่ทำงานของครู นั่นก็คือวิทยาลัยการอาชีพพนมทวนใช่ไหมคะ ครูก็ไปที่แทรก กล่องข้อความ ให้นักเรียนเลือกกล่องข้อความมา1กล่องข้อความ ครูขอเลือกอันนี้แบบง่ายนะคะ แล้วก็ลบข้อความที่มีอยู่ แล้วพิมพ์ข้อความของนักเรียนลงไป นั่นคือที่อยู่นะคะ วิทยา หลังจากนั้นนักเรียนก็ย้ายข้อความคำว่าวิทยาลัยการอาชีพพนมทวนนะคะ ไปอยู่ในพื้นที่ที่มันเหมาะสม แต่ตอนนี้นักเรียนจะสังเกตว่า ข้อความของนักเรียนอะ มันย้ายได้ไม่เต็มที่นะคะ มันเลื่อนไปแล้วมันทำให้ข้อความมันเคลื่อนที่หรือ ทำให้ ข้อความเดิมที่มันมีอยู่อะ เปลี่ยนแปลกไปจากเดิมนะคะ นักเรียนก็ต้องไปทำการแก้ไขก่อน โดยคลิกหนึ่งที นะคะ แล้วไปที่รูปแบบ แล้วก็ตัดข้อความ นำข้อความของนักเรียนเอาไว้ข้างหน้าสุด เหมือนเดิมเหมือนเลยกับรูปภาพเมื่อกี้ นักเรียนก็จะสามารถเลื่อนเขาไปไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ แต่นักเรียนสังเกตดีๆนะคะ ว่ากล่องข้อความอันเนี้ยมันมีเส้นขอบข้อความ และมันมีสีอยู่ในกล่องข้อความนี้ก็คือสีขาว ทำไมถึงสังเกตเห็นนักเรียนเห็นเส้นไหมคะ ถ้ามันเป็นสีใสเราจะสามารถมองเห็นเส้นข้างหลังได้ แต่ณตอนนี้มันเป็นสีขาว เราจึงไม่สามารถมองเส้นข้างหลังได้ วิธีการแก้ก็คือ 1 นักเรียนคลิกเขา1ที นักเรียนไปที่รูปแบบ มันก็จะขึ้นรูปแบบมาใช่ไหมคะ นักเรียนก็ไปสีเพิ่มเติม แบบไม่มีสีพอนักเรียนเลือกแบบไม่มีสีเรียบร้อยแล้ว สีตรงเนี้ยนักเรียนจะเห็นเส้นของเขาแล้วค่ะ เส้นกั้นระหว่าง นามบัตร แผ่นที่1กับนามบัตรแผ่นที่2นะคะ แต่ตัวขอบยังอยู่ นักเรียนก็คลิกเขา แล้วก็ไปที่เส้นขอบรูปร่างนะคะ หลังจากนั้นเปลี่ยนเป็นไม่มีเส้นขอบรูปร่าง นักเรียนก็จะได้กรอบข้อความ จะได้ข้อความคำว่าวิทยาลัยการอาชีพพนมทวนที่ไม่มีเส้นขอบและไม่มีสีพื้นหลังนะคะ ต่อไปให้นักเรียนเปลี่ยนฟอนต์ของเขาหน่อยนะคะ เพราะณตอนนี้มันยังดูไม่สวยงามนะคะ ครูก็ขอเลือกเปลี่ยนฟอนต์โดยวิธีการ คลิกเขาหนึ่งทีนะคะ แล้วไปที่หน้าแรกนะคะ เปลี่ยนฟอนต์เขาเป็นอะไรก็ได้ที่มีอยู่ใน โน้ตบุ๊กของนักเรียน แต่ขอว่าฟอนต์ที่นักเรียนใช้ต้องเป็นฟอนต์ที่อ่านง่ายหน่อยนะคะ ครูขอเลือกอันนี้ละกันนะคะ แล้วเปลี่ยนขนาดเขาให้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ หลังจากนั้นครูได้แล้ว ครูได้ข้อความที่1คำว่าวิทยาลัยการอาชีพพนมทวนนะคะ ต่อไปครูก็จะใส่ชื่อ ลงไปในนามบัตรนะคะ ครูไม่ไปที่แทรกแล้วครูไม่ไปเลือกกล่องข้อความแล้วนะคะ ครูใช้วิธีการก๊อปข้อความคำว่าวิทยาลัยการอาชีพพนมทวนเอา โดยวิธีการคลิกเขาหนึ่งที กด Ctrl แล้วกดตัว C หลังจากนั้นไปคลิกพื้นที่ว่าง กด Ctrl แล้วกดตัว V นักเรียนจะได้ ก๊อปข้อความออกมานะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็ทำการเปลี่ยนข้อความเดิมที่เป็นคำว่าวิทยาลัยการอาชีพพนมทวนเป็นชื่อ ครูขอเปลี่ยนก่อนนะคะ เป็นชื่อนางสาวสุดารัตน์ เสนอินทร์ แล้วก็ใส่ตำแหน่งนิดนึง ตำแหน่ง พนักงานราชการนะคะ ครูได้ข้อความออกมาแล้ว แต่ถ้าครูใส่อย่างเงี้ยล้นค่ะ ล้นนามบัตรหนึ่งใบ ฉะนั้นครูขอเปลี่ยนเขาหน่อยให้มันโดดเด่น แล้วก็ด้วยคำว่าชื่อมันต้องเด่นกว่าคำอื่นๆใช่ไหมคะ ครูก็ขอทำการเปลี่ยนสีชื่อหน่อย โดยวิธีการของครูก็คือครูคลิกเขานะคะหนึ่งทีแล้วไปที่หน้าแรกนะคะ ดูช่องว่างระหว่างบรรทัดของครูนะคะ ครูว่าช่องว่างระหว่างบรรทัด ครูขอเลือกเป็น1เท่านะคะ หลังจากนั้นครูไปดูเค้าโครงเขาหน่อยสิ ว่าระยะห่างก่อนและหลังอยู่ที่0หรือเปล่า ถ้ายังไม่0ครูขอปรับเขาให้เป็น0เพราะว่า ช่องว่างระหว่างบรรทัดมันจะเข้ามาชิดกันนิดหนึ่งนะคะ เหมือนคำว่านางสาวสุดารัตน์กับตำแหน่งเนี่ยมันเข้ามาชิดกันนะคะ หลังจากนั้นครูก็ไปที่หน้าแรกเหมือนเดิม ครูทำการลดขนาดเขาลงมานิดนึง แล้วเปลี่ยนสีเขาให้เด่นขึ้น เด่นของครู ครูขอเป็นสีน้ำเงินแล้วกันค่ะ แล้วลองเอามาจัดวางดูว่ามันพอดีและเหมาะสมหรือยังนะคะ ตอนนี้มันยังไม่พอดีและเหมาะสม ครูคิดว่าครูขอตั้งให้เขาอยู่ตรงกลางของกล่องข้อความปุ๊บ เวลาครูเอามาใส่มันก็จะดูดีนิดนึง ลดขนาดเขาลงมาค่ะ ครูก็ได้ละ ได้ที่ทำงานนะคะ แล้วก็ได้ชื่อ ต่อไปสิ่งที่ครูจะใส่ต่อก็คือช่องทางการติดต่อสื่อสาร วิธีการของครู ครูไม่ไปแทรกกล่องข้อความเหมือนเดิมนะคะ ครูใช้วิธีการก๊อปของข้อความที่มีอยู่ โดยวิธีการคลิกเลือกกล่องข้อความ กด Ctrl C Ctrl C เท่ากับการ Copy แล้วก็ไปหาพื้นที่ว่าง เมาส์คลิกพื้นที่ว่าง กด Ctrl V Ctrl V เท่ากับวาง ที่เราก๊อปมานะคะ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนกล่องข้อความนี้ เปลี่ยนข้อความจากคำว่านางสาวแล้วก็ตำแหน่งเป็น เบอร์โทร 99 เบอร์โทรนักเรียนเบอร์โทรอะไร นักเรียนก็ใส่มานะคะ มีเบอร์โทรแล้ว ครูอยากใส่ ID Line ด้วย ครูก็ใส่มา ครูใส่ ID Line แล้วครูอยากใส่ Facebook ครูก็ใส่ Facebook ด้วย Facebook ครูอะไร ครูก็ใส่ไป หลังจากครูใส่ Facebook เสร็จแล้ว ถ้าครูอยากใส่อีเมลด้วย ครูก็ใส่อีเมลได้ค่ะ นักเรียนก็ไปกดอีเมล ใส่อีเมล พอละ ช่องทางการติดต่อสื่อสารครูอยากให้เขาติดต่อครูแค่นี้พอนะคะ ครูก็เสร็จเรียบร้อย แต่ครูกำลังมองว่ามันยังไม่สวย ครูก็เปลี่ยนสีเขาให้เป็นสีดำ เลือกฟอนต์ใหม่หน่อย ฟอนต์นี้มันดูไม่สวยงามนะคะ แล้วเลือกขนาดให้เท่ากันทั้งหมด ณ ตอนนี้ครูกำลังมองว่า ช่องว่างระหว่างบรรทัดมันยังห่างเกินไป แต่มันมีช่องว่างอยู่ที่1เท่าแล้วนะ แต่มันยังห่างเกินไปสำหรับครู ครูก็ไปใช้วิธีการตั้งค่าระยะห่างระหว่างบรรทัดใหม่นะคะ โดยไปที่ตัวเลือกระยะห่างระหว่างบรรทัด นักเรียนก็จะดูระยะห่าง บรรทัดเดียวกันเมื่อกี้1เท่าใช่ไหมครูจะลดลงเหลือแค่ 0.9 ครูก็กดตกลง ระยะห่างระหว่างบรรทัดของเราก็จะแคบเข้ามาแล้ว ต่อไปครูก็จะทำการใส่ที่อยู่นะคะ ครูก็ใช้วิธีการเดิมค่ะ เลือกของข้อความ1อัน กด Ctrl C หาพื้นที่ว่าง กด Ctrl V นะคะ ได้กล่องข้อความมาแล้ว1อัน ต่อไปครูจะใส่ที่อยู่นะคะ ที่อยู่ที่ครูจะใส่ครูใส่ที่อยู่เป็นที่อยู่วิทยาลัยดีกว่า ครูก็ใส่240 หมู่ 2 ตำบลหนองโรง อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ได้รหัสไปรษณีย์ให้เขาหน่อย เผื่อเขาจะส่งอะไรมาให้เรา เป็นอันว่าเสร็จนะคะ ใส่ที่อยู่เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้านักเรียนสังเกตนะคะ นามบัตรของครูอันเก่า ตรงเนี้ยมันจะมีสีขาวๆ ตรงกรอบข้อความเนี่ยมันจะเป็นสีขาวนะคะ เพราะว่าถ้าเราดูตอนเนี้ยตัวคำว่า 240 หมู่ 2 มันจะไม่เด่นใช่ไหมคะ ฉะนั้นครูขอใส่กรอบใส่สีให้กล่องข้อความอันนี้ ครูก็คลิกเขาหนึ่งทีนะคะ แล้วไปที่รูปแบบ เติมสีให้รูปร่างอันนี้เป็นสีขาวนะคะ ตรงนี้เขาจะดูมีอะไรอะไรละนะคะ มันจะดูมีอะไรอะไรขึ้นมาหน่อยนึง หลังจากนั้นครูว่าสีมันยังดูกลมกลืนกันไป ครูขอใส่ทำให้มันเป็นตัวหนาหน่อย ตอนนี้เราจะเห็นว่าเขาดูแบบ ดูเด่นขึ้นมาค่ะ ขยับตัวช่องทางการติดต่อขึ้นไปนิดนึง ครูคิดว่าพอดีแหละ ครูคิดว่าสวยแล้วสำหรับครูนะคะ ถ้านักเรียนคิดว่าสิ่งที่นักเรียนทำมานะคะ โอเคแล้ว พอแล้ว นักเรียนก็ทำการจัดกลุ่มให้เขานิดหนึ่งนะคะ วิธีการจัดกลุ่มจัดกลุ่มทำไม จัดกลุ่มว่าเวลาเราจะเลื่อนหรือเราจะขยับ เราจะสามารถขยับเขาไปได้ทั้งหมดทั้งอันนะคะ วิธีการจัดกลุ่มนะคะ ให้นักเรียนกดชิปค้างไว้ กดเนื้อหาที่นักเรียนต้องการจะจัดกลุ่ม กดมาเรื่อยๆนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าตอนนี้เราเลือกไป3แล้ว เลือก4 เลือก5 เลือก6เลือกเสร็จเรียบร้อยอย่าเพิ่งปล่อยชิปนะคะ ให้นักเรียนกดคลิกขวา แล้วไปที่ปล่อยชิปได้เลย แล้วไปที่จัดกลุ่ม แล้วก็จัดกลุ่มเขานะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็จะได้มาตรงเป็นอย่างนี้นะคะ นักเรียนก็กด Ctrl C นะคะ กดพื้นที่ว่าง กด Ctrl V จะเห็นได้ว่าตอนนี้นักเรียนได้นามบัตรออกมาเป็น2แผ่นแล้วนะคะ หรือ2ใบแล้วนะคะ ต่อไปถ้านักเรียนจะปริ้นนามบัตรทั้งที่นามบัตรมีแค่2ใบบนกระดาษ A4 ที่มีขนาดแผ่นที่มันใหญ่นะคะ ถ้าปริ้นอย่างเงี้ยเท่ากับนักเรียนเปลืองกระดาษ A4 นะคะ ฉะนั้นวิธีการต่อไปก็คือเราจะทำการก๊อปนามบัตรนะคะ ให้เต็มกระดาษ A4 วิธีการก็คือนักเรียนไปคลิกด้านหน้านะคะ ด้านหน้าตาราง เหมือนเท่ากับเราคลุมทั้งหมดอะค่ะนักเรียน เหมือนเราคลุมดำตารางอะค่ะ แล้วกด Ctrl C ไปหาพื้นที่ว่างแล้วกด Ctrl V หลังจากนั้นก็หาพื้นที่ว่างใต้ตารางนะคะ แล้วก็กด Ctrl V หาพื้นที่ว่างใต้ตารางแล้วนักเรียนก็กด Ctrl V นักเรียนก็จะได้ตาราง ที่มีนามบัตรทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 8 แผ่นนะคะ นักเรียนก็สามารถสั่งปริ้นได้เลยนะคะ จบสำหรับการทำนามบัตรด้วยวิธีการแทรกตารางนะคะ